ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน เราห่างเหินจากการไลฟ์สด ใน ยามเช้าอย่างนี้ไป นานเลยทีเดียวนะ วันนี้อาตมาภาพและคณะสงฆ์แห่งไร่เชิญตะวันจะเดินทางไป ปฏิบัติศาสนกิจ ยังกรุงเวียงจันทน์ประเทศลาว ระหว่างที่เดินทางไปสนามบินในเช้าวันนี้ ก็เลยอยากจะแบ่งปันข้ออรรถข้อธรรม ให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ที่อยู่ในสายตื่นเช้านะ ได้รับคติธรรมยามเช้า ไปชุบชูใจให้สดชื่นรื่นรมจะได้มีพลังในการ ใช้ชีวิต ให้มีแต่ความร่มเย็นและเป็นสุข บทสวดมนต์ในพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าเป็นบทสวดมนต์แท้ๆเนี่ย <coughs> ก็ คือหลักธรรมคำสอนนั่นเอง ไม่ใช่บทอ้อนวอน ให้ได้อย่างนั้นให้ได้อย่างนี้ ถ้าเอามนต์จริงๆเนี่ยมันตะเนี่ยหรือคำว่ามันตราเนี่ย มันก็แปลว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง ฉะนั้นมนต์ของพระพุทธศาสนา จึงมีลักษณะต่างออกไปนะ <coughs> คือเป็นการทบทวนพระธรรมคำสอน ขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเราฟังเสียงสวดมนต์ถ้าใครเกิดฟังภาษาบาลีเข้าใจหรือว่ารู้คำแปลนี่ จะได้ประโยชน์มากๆเพราะว่า มนต์ก็คือพุทธมนต์ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละเมื่อเราได้ฟังแล้วเราก็จะได้ทบทวนว่าพระพุทธองค์สอนอะไรพอเราเข้าใจเราก็เอามาประพฤติปฏิบัติ เช่นเดียวกันมนต์หลายบทเหลือเกินเนี่ยที่เราสวดไปนี่เป็นมงคลทั้งนั้นเลย แต่ว่าเป็นมงคลเนี่ยมันก็ต้องเอามาทำนะ ถึงจะเกิดมงคลขึ้นมาได้ เช่นเมื่อกี้เราสวดบทหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่า ชยปริตนะชยปริต หรือชยมังคลัตถคาถา แปลว่าคาถาที่ว่าโดยชัยชนะทั้ง8ประการของพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นศัพท์ของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมพระวิปัสสนาจารย์ผู้มีชื่อเสียงที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย มันก็จะเรียกว่าสวด มหาการุณิโกใหญ่นะมหาการุณิโกหรือคาถา พระเจ้าชนะมารอย่างนี้ก็ได้นะเรียกแบบไม่เคร่งครัดนักตามภาษาชาวบ้าน คาถา พระเจ้าชนะมาร ก็คือกวีนะท่านประพันธ์ ถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิตที่พระพุทธองค์ทรงชนะตั้ง8ครั้ง และแต่ละครั้งแต่ละครั้งทรงชนะด้วยอะไร ก็จะอยู่ในคาถานี้หมดแต่ในมุมมองของชาวบ้านชาวพุทธเนี่ย ก็จะเรียกว่าคาถาพาหุง เรียกง่ายๆว่าคาถาพาหุง ทีนี้ เราท่านทั้งหลายนะเอามาใช้ได้ไหม ก็ตอบว่าได้ คาถาพาหุงนั้นว่าด้วยชัยชนะของพระพุทธเจ้าทั้ง8ประการ เราจะลงรายละเอียดไม่ได้เราไม่มีเวลาขนาดนั้นนี่ใกล้ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะสรุปมาทีเดียวว่า คาถาทั้งพาหุงเนี่ยว่าด้วยชัยชนะของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์แม้จะเป็นสัมมาสัมพุทธะ แต่ว่าก็มีมารมาผจญอยู่เรื่อยๆนะ นั่นเป็นเหตุให้พระองค์เนี่ยต้องพยายามที่จะเอาชนะให้ได้ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เรื่องนี้ก็เป็นการเตือนจิตสะกิดใจว่าในการใช้ชีวิต มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละลูกมันก็จะมีมารนะ แต่ว่ามารเนี่ยเราอย่าไปว่าเขานะ ในมุมมองของพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านมองมารในแง่ดีเหมือนกัน คือมารต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมารชนิดไหนก็ตามนะดร.สันทัศน์ ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับอาจารย์
โยมแผนกล้องไปหาดร.สันทัศน์ด้วย วันนี้ท่านมากับเราด้วย มารเนี่ยมันมีหลายชนิด <coughs> เราลองทบทวนหน่อยไหม หนึ่งกิเลสมาร มารคือกิเลส
ครับ
นะ สอง
ขันธมาร
ขันธมาร มารก็คือขันธ์
ครับครับ
ร่างกายเราเนี่ย สาม เทวปุตตมาร
ครับ
มารก็คือเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็สี่ก็ อภิสังขารมาร
ครับ
มารก็คือความคิดปรุงแต่ง มันเป็นมารยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากัน ผู้สันทัดกรณีแต่ดร.สันทัดก็อยู่ที่นี่ละเป็นพระนักเขียนด้วยชื่อดังด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย มัจจุมารมารก็คือความตาย
ความตาย
ก็เป็นมาร โดยรวมเนี่ยที่บอกว่าพระพุทธเจ้าชนะมารเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า มารทางโลกเท่านั้นนะ
ครับ
อันที่จริงเนี่ยมารสำคัญสำคัญนะ มันก็คือมารห้าตัวนี่แหละ นะมารห้าตัวนี่แหละ แต่มารทั้งห้านี้นะจะว่าไปรวบรัดก็เหลือตัวเดียวเท่านั้นแหละ กิเลสมาร
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็คือกิเลสมารนั่นแหละท่านให้เราเอาชนะกิเลสมารมารคือกิเลส นะแล้วเราจะชนะมารได้ไง กิเลสนะเวลามันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราขาดสติ
ครับ
ถ้าเรามีสติกิเลสมันก็ไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
เพราะว่าจิตมันทำงานได้ทีละขณะใช่ไหม
ครับครับ
ขณะใดจิตมีสติมารก็ไม่อยู่ ขณะใดสติไม่อยู่มารเขาก็อยู่ มันก็หลักมันก็มีอย่างนั้นหลักในการเจริญสติ ดังนั้น ถ้าเราอยากจะชนะกิเลสมารมารคือกิเลสก็หมั่นเจริญสติในชีวิตประจำวันเนาะ
ครับ
ให้เป็นสูตรไว้ นะหายใจลึกๆเมื่อนึกขึ้นได้ แค่นี้แหละหายใจลึกๆเมื่อนึกขึ้นได้ คือหาโอกาสเจริญสติอยู่เสมอๆนั่งตรงไหนยืนตรงไหนถ้าพอจะมีเวลา นึกขึ้นได้ก็หายใจเข้าหายใจออกลึกๆอย่างน้อยๆสัก3คู่ลมหายใจนะหายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆเดี๋ยวเราเติมพลังงานแห่งสติเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันนะ มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหม
ครับ
เหมือนคนออกกำลังอ่ะ
ครับ
ตอนออกกำลังใหม่ๆเนี่ยหน้าอกก็แฟบ
ครับ
แขนก็แฟบ ขาก็แค่แฟบอ่ะนะ
ครับเป็นการออกกำลังจิตพระอาจารย์
ออกกำลังไปสัก6 เดือนเป็นไงกล้ามมาเป็นมัดๆเนี่ยออกกำลังกายก็ได้ร่างกายที่สมบูรณ์
ครับ ครับ
ออกกำลังใจก็ได้ใจที่สมบูรณ์
ครับ
ใช่หรือไม่
ใช่เลยครับ
ฉะนั้นการออกกำลังนั่นแหละ ก็คือการเพิ่ม ความตื่นรู้ลงไปในจิตเพราะจิตเรามีความรู้ตัวทั่วพร้อมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ที่เคยคิดผิดพูดผิดทำผิดมันก็จะกลายมาเป็นคิดถูกพูดถูกทำถูก
ครับ
ตามลำดับใช่ไหม
ครับ
พระอาจารย์เคยเขียนเอาไว้ว่า คนที่โชคดีที่สุดในโลก ก็คือคนที่รู้จักหักห้ามจิตใจเมื่อใจมันกำลังไหลลงสู่ที่ต่ำพูดอีกอย่างหนึ่งว่า
ครับ
ใครก็ตามรู้จักหักห้ามจิตใจตัวเอง ในยามที่จิตใจกำลังใฝ่ต่ำ คนนั้นคือคนโชคดีที่สุดในโลก เห็นไหมคนโชคดีที่สุดในโลกก็คือคนที่รู้จักหักห้ามจิตใจในเมื่อใจกำลังใฝ่ต่ำอาการที่เรียกว่าหักห้ามจิตใจเนี่ยก็คือการทำงานของสติ
ครับ ครับ
เห็นไหมฉะนั้นถ้าเรามีสติแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนโชคดีเรียกได้เลยว่าทุกวัน
ครับ
พระองค์ก็ตรัสเอาไว้นะว่าสติมโตสถาพัทัง สติมโตสถาพัทังแปลว่าคนมีสติโชคดีทุกวัน
ครับ
นี่เพราะฉะนั้นกิเลสมารเนี่ยจะเอาชนะกิเลสมารก็ฝึกสติให้ดีๆก็แล้วกัน
ครับ
ฝึกสติเนี่ย องค์ธรรมทั้งหมดนะมาครบหมดเลย
ครับ
เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าในบรรดารอยเท้าของสัตว์บกทั้งหลาย รอยเท้าช้างเนี่ยถือว่าเป็นรอยเท้าที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
ในยุคของพระพุทธเจ้านะ รอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันรวมลงในรอยเท้าช้างได้หมดฉันใด ในบรรดาองค์ธรรมทั้งหลายในสติ ก็เป็นใหญ่กว่าธรรมทั้งปวงฉันนั้น เห็นไหม
ครับ
ถ้ามีสติเสียอย่างเดียวธรรมทั้งหลายเนี่ยก็ไหลมารวมทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ถ้าขาดสติเสียอย่างเดียวธรรมทั้งหลายก็หายไปหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราฝึกสตินี่แหละถือว่าเป็นการหยิบเอาแก่นธรรมคำสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันเลยทีเดียว
ครับ
และใครมีสติคนนั้นก็มีโชคดีทุกวันคือได้เจอแต่สิ่งดีสิ่งงามได้เจอแต่เรื่องราวดีๆจับทำอะไรก็สำเร็จ รุ่งโรจน์โชตนาไม่ค่อยผิดไม่ค่อยพลาด จำเป็นสูตรก็ได้ว่าสติมโตสทาพัทธัง คนมีสติโชคดีทุกวันเอาว่าพร้อมกันหน่อยมา
ครับ
สติมโตสทาพัทธังคนมีสติโชคดีทุกวัน
คนมีสติโชคดีทุกวัน
เอาละนี่คือธรรมยามเช้านะพระธรรมยามเช้าธรรมะรับอรุณจากอาตมาภาพ ต่อไปขอนิมนต์ดร.พระมหาสทัศน์ แบ่งปันคติธรรมให้ญาติโยมสักข้อหนึ่งนะนิมนต์ครับ
ครับ สติเตโหตุสัพพทาขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นวันที่อยู่ในเดือนแห่งความรักนะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนความรักในพระพุทธศาสนาก็มีวันแห่งความรัก ที่เราจะแสดงออกซึ่งการ ใส่ใจกับบุคคลเป็นที่รักหรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับเราแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญโดยเฉพาะบุคคลที่อยู่ใกล้เราในการที่เราจะแสดงออก มีภาษาอังกฤษ วลีหนึ่งที่บอกว่า ประโยคหนึ่งท่านบอกว่า this person could die tonight นะ this person could die tonight นั่นหมายความว่า คนคนนี้เนี่ย อาจจะตายในคืนนี้นะ ตรงนี้มันหมายความว่าอย่างไรไม่ได้เป็นการแช่งกัน แต่ในการตระหนักรู้ว่าทุกๆคนเนี่ย เราที่เราพบ ในวันหนึ่งๆเนี่ย บุคคลที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ยให้เราตระหนักรู้ว่าการพบกันในครั้งนี้เหมือนกับเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะพบ ซึ่งกันและกันฉะนั้นบุคคลที่เราพบได้เจอหรือว่าบุคคลที่เราใช้ชีวิตด้วยเราต้องให้ความสำคัญแล้วก็ทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน การสื่อสารนะท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านบอกว่าปากของเรานี่ให้มีดอกไม้นะตาของเราในมองเห็นคนนะมือของเราให้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ
อืม
ใจของเราให้มีความรัก ฉะนั้นถ้าเรามองคนคนนั้นเนี่ย เหมือนกับว่าเราพบเขาเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เราจะจากกันแล้ว เราก็ต้อง ตระหนักรู้และให้ความสำคัญมอบสิ่งดีๆให้แก่กันนะแล้วเราทำกับคนทุกคนเหมือนกับคนคนนั้นจะพบกันเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยเราจะทนุถนอม
อืม อืม
น้ำใจซึ่งกันและกันเราจะ
อืม
ไม่ใช้คำพูดคำจาของเรานี่ทิ่มแทงทำร้ายซึ่งกันและกันเราจะไม่ใช้มือของเรานี่เนี่ยพิมพ์ตรงที่คีย์บอร์ดแล้วก็ส่งข้อความที่มันเป็น hate speech เป็นคำที่ คนอ่านแล้วไม่จรรโลงจิตใจนั้น
อันตราย อืม
ในเดือนแห่งความรักนี้ขอให้เรามองคนเนี่ยทุกคนว่าเป็นคนเหมือนกันและว่า
อืม อืม
นึกอยู่เสมอว่าคนคนนี้อาจจะตายในคืนนี้เราต้องให้ความสำคัญกับคนคนนี้อย่างเต็มที่และให้ดีที่สุดและ
อืม อืมอืม
ประทับใจที่สุดขอเจริญพร
สรุปง่ายๆว่า อยู่กับใครอย่าทำให้คนคนนั้นเจ็บ
ครับ
เนาะเพราะว่าคนเรานั้นมีเวลาอยู่ด้วยกันเพียงช่วงเวลาที่แสนสั้นเท่านั้นเอง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าตื่นเช้ามาเนี่ยคนที่อยู่กับเราอ่ะ ในเช้าวันนี้เช้าวันพรุ่งนี้จะยังอยู่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วเขานอนไปคืนนี้เนี่ยเขาจะอยู่ถึงพรุ่งนี้เช้าไหม
ครับ
แล้วเจอกันเช้านี้จะอยู่ไปถึงเที่ยงไหม
ใช่ครับ
เจอกันเที่ยงเนี่ยจะอยู่ไปถึงค่ำไหม
ใช่ครับ
เจอกันค่ำเนี่ยจะอยู่ไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าหรือไม่
ใช่ครับ
นี่ก็ไม่ใช่คำของพระอาจารย์นะอันที่จริงคำอย่างนี้นักปราชญ์ราชบัณฑิตท่านพูดเอาไว้มีในภาษาบาลีด้วย
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยท่านทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้แต่จำไม่ได้ทั้งหมด
ครับ
นะท่านบอกว่าเห็นกันอยู่ เห็นหน้าอยู่เมื่อเช้าสายตาย
ครับ
เห็นไหม ท่านก็บอกว่าคือเมื่อเช้ายังเห็นกันอยู่พอสายตายแล้วเย็นอยู่สุขสบายนะบ่ายม้วยเห็นไหม
ครับอ่า
สายอยู่สุขสบายบ่ายม้วยเห็นไหม
ครับ
เนี่ย ท่านก็บอกว่าเนี่ยเช้ายังเห็นอยู่แต่บ่ายม้วยก็ได้
ครับ
ดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตของเราเพราะชีวิตเนี่ยมันเป็นของไม่แน่
ครับ
ใช่ไหมใดๆในโลกล้วนอนิจจัง แต่เพราะตระหนักว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจังดังนั้นเราจึง ตระหนักรู้ว่าทุกวันนั้นสำคัญที่สุดเพราะอะไร เพราะว่าทุกวันเป็นวันแรกก็ได้
ครับ
ของวันที่เหลือ เป็นวันสุดท้ายที่เราได้ใช้มาจนเวลาได้หมดลงแล้วก็ได้ ฉะนั้นทุกวันนั้นจึงล้ำค่ามากเพราะเราไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นวันแรกของวันที่เหลือในชีวิตเราหรือว่ามันเป็นวันสุดท้ายที่เราได้ใช้มาจนวันเวลาได้หมดลงแล้วก็เป็นได้
ครับ
นี่แหละที่ท่านบอกว่าทุกวันมันสำคัญที่สุดนะเพราะอะไรเล่า ก็เพราะว่ามันเป็นวันแรกก็ได้มันเป็นวันสุดท้ายก็ได้
ครับ
ตื่นขึ้นมานี่คือความเสี่ยงนะจะว่าไปนะ
ครับ
มันเสี่ยงมาก ฉะนั้นเราตระหนักรู้อย่างนี้แล้วเราอยู่กับใครใครอยู่ตรงหน้าเราดูแลเขาคนนั้นให้ดีที่สุดอย่าทำให้ใครเจ็บโดยไม่มีเหตุอันควร หรือต่อให้มีเหตุอันควรเช่นเป็นพ่อเป็นแม่อยากจะดุด่าว่ากล่าวลูกๆครูบาอาจารย์อยากจะดุด่าว่ากล่าวลูกศิษย์ นะนายอยากจะดุด่าว่ากล่าวลูกน้องเนี่ยเขาเรียกว่ามีเหตุอันควรที่จะตำหนิติติงกัน แต่ก็ให้ทำด้วยความเห็นอกเห็นใจ
ครับ
อย่าว่ากันถึงตาย จนกระทั่งว่าคนที่อยู่ข้างหน้านั้นทนความเจ็บปวดของ hate speech นะคือวาจาหยาบคายร้ายกาจไม่ไหว ต่อให้เรามีสิทธิ์ที่จะว่าใคร ต่อให้เรามีเสรีภาพที่จะตำหนิติติงใครแต่ก็ให้ใจเขามาใส่ใจเราเสมอว่า คำพูดนั้น มันอันตรายคำพูดนั้นมันมีพลังมหาศาล พูดดีก็ดีทั้งตัวเราและคนที่อยู่ข้างหน้าพูดไม่ดีก็เจ็บทั้งคนที่อยู่ข้างหน้าและเจ็บทั้งตัวเรา โบราณท่านก็จึงเตือนเอาไว้ว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นศีรศักดิ์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตแม้นผู้ชั่วตัวตายทำลายเม็ดจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจาเดือนแห่งความรักแล้ว ทำคนที่อยู่ตรงหน้าให้มีแต่ความสุขนะนี่ก็คือวิธีที่เราจะแบ่งปันความรักที่แท้จริงไม่ใช่เฉพาะความรักในเชิงชายหนุ่มหญิงสาวเท่านั้นแต่รักคนทุกคนนั่นแหละเพราะเขาก็เป็นคนเหมือนกันกับเรา อันนี้ก็เป็นคติจากดร.พระมหาสันทัดเอาแล้วเราจะจบกันที่ท่านอาจารย์พระมหาอารยัญชยาสุโภ โยมหลายคนถามพระอาจารย์ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินเสียงท่านละท่านยังอยู่ในเมืองไทยไหมหรือว่าเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว ก็ปรากฏวันนี้ท่านยังอยู่กับเรานะ นิมนต์พระอาจารย์อารยันดร.สันทัด ผัดกันเป็นตากล้องให้หน่อย
แต่ถ้าต้องถือกล้องแล้วนะ ก็ ต้องหันหน่อยนะ เมื่อกี้เป็นตากล้องสวัสดิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน เอาล่ะก็ขอมอบธรรมะเป็นหลัก เรียกว่าเป็นหลักจูงใจนะ เป็นหลัก inspire ใจของเราเนี่ย ให้ทำตามเป้าหมายในแต่ละวัน มีประโยคหนึ่งในภาษาอังกฤษที่งดงามมาก ๆ เลย นั่นก็คือ What actions will produce your desired result? What actions will produce your desired result? นั่นหมายถึง ทุกสิ่งที่เราทำอ่ะ การกระทำอะไรอ่ะ ที่เราทำไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือ หรือตอนนี้เราทำอะไรอยู่ มันเป็นสิ่งที่ ตัวสนับสนุนทำให้เกิดผลลัพธ์หรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหม อย่างเช่น ถ้าวันนี้เราอยากผอม อยากลงทุนในตัวเอง อยากมีปัญญา wisdom หรือ knowledge ความรู้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ถ้าเราตั้งเป้าไว้แบบนี้ แล้วเราได้ทำสิ่งที่ทำให้เกิดเป้าหมายไหม สิ่งนี้ขอยกหลักธรรมนั่นก็คือกายกรรม3นะ นั่นก็คือ action 3ทางอ่ะ คือเวลาเราจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ย action ต้องเป็นไป3ทางพร้อมเพรียงกัน นั่นก็คือกายกรรม มโนกรรมก่อนเริ่มต้น start เริ่มต้นที่มโนกรรมนั่นก็คือการกระทำทางใจ ทางใจในตรงนี้สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็น good mindset การคิดในแง่บวก บุญญาภิสังขาร หรือการคิดในเชิงที่แบบ เอ้ย มันสำเร็จมันเป็นไปได้เนี่ยเริ่มต้นที่ใจก่อน ใจคือก้าวแรกอ่ะ เมื่อกายกรรมเมื่อมโนกรรมคือใจมันสำเร็จแล้วว่าโอ้ฉันทำได้ จากนั้นเนี่ยวจีกรรม นั่นก็คือพูดกับตัวเองก่อนละอาจจะเป็น self talk การบอกกับตัวเองพูดกับตัวเองสื่อสารกับตัวเอง เพราะเวลาใจเราสื่อสารกับร่างกายเนี่ย ในสมองตัวสารเคมีมันก็เปลี่ยนนะ แม้แต่การทดลองของนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ในหนังสือเรื่องThe Message of the Water คือสารจาก น้ำอ่ะ นั่นเขาบอกไว้ว่าเวลาเราพูด กับน้ำในคำแย่ๆสสารหรือโมเลกุลของน้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบเป็นแบบที่ไม่สวยงามเลย แต่ถ้าเราพูดดีพูดอย่างมีความสุขพูดด้วยความรักความเอาใจใส่ with love สสารหรือโมเลกุลของน้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นคริสตัล เห็นไหมว่า self talk เนี่ยวจีกรรมเนี่ยการกระทำทางวาจาเนี่ย ทางคำพูดก็เป็นสิ่งสำคัญว่าเราพูดยังไงกับตัวเองอ่ะ การพูดกับตัวเองมันส่งเสริมให้เราเนี่ย ไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหมไง แล้วอีกอันนึงอันสุดท้ายก็คือกายกรรมอันนี้สำคัญมากนั่นก็คือ the action คือการกระทำของกายร่างกายจริงๆอ่ะคือคุณคิดแล้วคุณพูดแล้วคุณก็ต้องทำมันจริงๆด้วย ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยออกกำลังกายแล้วผอมแล้วคุณพูดกับตัวเองแต่คุณไม่ลงมือออกกำลังกายอ่ะคุณก็ไม่ผอมนะ ดังนั้น3ตัวเนี่ยต้องไปด้วยกันกายมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม แล้วจะทำให้ผลลัพธ์หรือ result your desired result คือผลลัพธ์ที่เราดีไซน์ไว้อ่ะหรือออกแบบไว้ที่ตั้งเป้าไว้อ่ะมันจะสำเร็จดังนั้นขอสรุปหลักธรรมไว้ตรงนี้ว่า what actions will produce your desired result นั่นก็คือสิ่งที่เราทำมันนำเราไปสู่ความสำเร็จทางเป้าหมายหรือไม่แล้วใช้หลักธรรมการกระทำนั่นก็คือกรรมสามนั่นเองขอฝากเป็นของขวัญยามเช้าให้ทุกคนไว้เท่านี้นะสาธุ
เอาละเช้าวันนี้ก็รับคติธรรมยามเช้าไป จากครูบาอาจารย์ทั้งสามรูปนะธรรมภาพทั้งหลาย ขออำนวยอวยพรให้โยมทั้งหลายมีขวัญมีกำลังใจในการที่จะสู้ชีวิตในวันนี้และวันต่อไปให้มีแต่ความสุขสำราญบานใจทุกท่านทุกคนเทอนาโรคายา
อายา
ปารามาลาภาสันตุถิ
ปารามาลาภาสันตุติ
สีปรมัง
ปารมา
ปรมาดานัง
ทานังวิสาสาปร
ต่างประเทศนะ
ปรมายา
มายา
ติ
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 นิพพานังปารมังสุขั
นิพพานังปรมังสุขั
ง
ง